กราบสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาอัปเดต การปลูกดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง สู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับผม ผู้ขาก็บ่มีความรู้ดอกเรื่องการปลูก <laughs> ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับผมพอดีได้มาก็เลยลองมาทดสอบปลูกเบิ่งบน พื้นที่ของเฮานี่แหละครับผมโดยการขุดหลุม ลงประมาณจักหนาสิประมาณฝ่ามือหนึ่งนี่แหละครับ แล้วก็รองพื้นด้วย ปูนขาว แล้วก็ ปุ๋ยคอกที่หมักด้วยจุลินทรีย์ EM นะครับ บนพื้นที่โคกหนองนาเฮานี่แหละครับพี่น้องหลังจาก ฟ้าฝนเริ่มตกมาแล้วครับผมมื้อนี้ ก็เลย ได้สั่งดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง เพื่อสิมาลองทดสอบเบิ่งนะครับตาม ที่ว่า มาหาซักงับนะครับภาษาบ้านเฮาครับพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ อันนี้ผู้ขาก็ซื้อมา สั่งมาทาง เพจเพิ่นนะครับ3 กิโล300 บาทก็สวยงามอยู่เด้พี่น้องนี่ครับผม ใช้ได้เลยอ่ะสวยงาม ก็สิมาลองทดสอบครับโดยการก้นหลุมแบบนี้แหละครับผม ร่องพื้นด้วยปูนขาวเพื่อปรับสภาพดินมาสั่น และก็ปุ๋ยคอก ที่หมักด้วยจุลินทรีย์ EM เป็นที่เรียบร้อยก็สิลงไปเรื่อยๆ ตามพูนแล้วพี่น้องครับผม ลงไปเรื่อยๆ เพื่อที่สิเพื่อถ้ามันเกิดนะครับพี่น้อง ถ้ามันติดจังไดเดี๋ยวก็สิ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง คิดว่า มันน่าสิมีติดอยู่ผู้ขาก็ลองทดสอบเบิ่งครับพี่น้อง ด้วย ภาคปฏิบัติจริงในพื้นที่ นะครับเพื่อเป็นการทดสอบทดลองการปลูกว่า เราปลูกแบบนี้มันจะเกิดไหม นะครับผม ผู้ขากับมือใหม่ ภาษาอันนี้เข้าเจ้ากับว่ามือใหม่หัดขับนะครับพี่น้อง ก็สิมาลองทดสอบเบิ่งครับโดยการขุดหลุม และก็รองพื้นด้วยปูนขาว และปุ๋ย ที่หมักปุ๋ยคอกที่หมักด้วยจุลินทรีย์ EM เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คอยเฮ็ดไปมือนั้นมือนี้จนกว่าสิหมด3 โลพอละครับพี่น้อง ลองทดสอบเบิ้ง เนี่ยครับผม ปลูกเป็นใกล้ๆกับ พวกไม้ป่าครับผม ไม้ป่าไม้ยืนต้นใกล้ๆเพิ่นนั่นแหละแซมไว้ ในบริเวณพื้นที่ครับผม ก็สิลองทดสอบเบิ้งนะครับได้ผลประการใด มันสิเป็นจังได <laughs> เดี๋ยวก็สิได้มาทดสอบเบิ้งหลังจากเมื่อคืนนี่ฟ้าฝนชลทานก็ตกลงมา หลายพอสมควรอยู่เด้ครับพี่น้องรู้สึกว่า พื้นที่เฮาได้รับความอุดมสมบูรณ์หลายเติบ พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ ผู้ขาปลูกไว้ไอตอนที่ <coughs> แรงๆอยู่ ก็รู้สึกว่า แตกใบแตกหยังขึ้นมาใหม่รู้สึกสวยงามขึ้นหลายเติบครับผม เพราะการ ที่เพิ่นได้รับ น้ำฟ้าน้ำฝนมานะพี่น้องหลังจากที่แล้งมาหลายเติบ ช่วงนี้ก็ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อก็ซอย ลดแห้งของผู้ขาได้หลายเติบครับผม เพราะว่าโดยปกติแล้วคันฝนบ่ตกผู้ขาก็สิหาบน้ำแอนแอแอนแอนอยู่นี่แหละครับพี่น้อง เพื่อที่จะ มาหดต้นไม้เพื่อที่จะให้ความอุดมสมบูรณ์กับพื้นที่ กับต้นไม้ที่เราปลูกไว้แล้วครับพี่น้องบนโคกหนองนาแปลงนี้ จะลองทดสอบสำหรับวันนี้จะลองทดสอบ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งซึ่งผู้ขาสั่งมา3 กิโลสิลองทดสอบปลูกเบิ้งครับพี่น้องว่า ผลลัพธ์มันสิออกมาเป็นจังได <laughs> ซึ่งผู้ขาก็บ่ได้เฮ็ดแปลงเฮ็ดหยังไถพ่วนไถหยังหรอกครับผม ก็มาขุดจอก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  จัดการจังแบบที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับผม นะครับ เนี่ยนะฮะ <coughs> สิมาลองทดสอบเบิ้ง ว่ามันสิเกิดหรือไม่หลังจากที่ ช่วงก้อนหน้านั้นผู้ขาก็สั่งขิงมาลงสักจอกแบบเดียวกันนี่ครับการปลูกแบบเดียวกันเลย นำลงในพื้นที่นี่นะครับผม บ่ฮู้ว่ามันสิ เป็นจังได เดี๋ยวก็สิลองทดสอบเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าการปลูกแบบนี้ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งมันสิขึ้นได้บ่ <laughs> สิลองทดสอบเบิ่งให้หลายอย่างสู่ภาคการปฏิบัติจริงในพื้นที่ว่าซั่น คนก็สิตัวเฮาบ่ได้ <laughs> เฮาก็สิได้ยอมรับสภาพว่าขามันบ่เกิดจังไดแล้วก็เดี๋ยวสิอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับมื้อนี้ก็ขออนุญาต กราบลาพี่น้องซ้ำนี้สะก่อนจากช่องพ่อใหญ่ถนอม Channel ครับผมกราบขอบพระคุณครับ